มาแล้วทุกคนกับโปรโมชั่นใหม่จาก OverTopup สำหรับเติม FIFA แต่ไม่ใช่แค่ FIFA คุณยังเติมเกมมือถือมากมายบนหน้าจอไม่ว่าจะเป็น Genshin Ragnarok แอล โอ แอล หรือ อาร์ โอ วี ตอนนี้ OverTopup ก็ลดราคาเหลือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับแพ็คแพงสุดอย่าลืมนะครับ แพ็คอื่นก็ลดเช่นกัน ถูกกว่าเติมเองแน่นอนจดทะเบียนบริษัทชัดเจน ติดต่อไปด้านลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วก็ถ้าแจ้งว่ามาจากผมเนี่ยเดี๋ยวเขาลดให้ลองทักเพจไปได้เลยนะครับ
และสำหรับชาว PlayStation หรือ พี ซี ที่ต้องการ FIFA Coin เพียวๆนะครับ ก็สามารถดูที่เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ FIFA Coin เองก็ได้นะครับกรอกโค้ดก็อยู่ทางขวานะครับ เวลาเราซื้อนะครับ เข้าไปดู FIFA Coin กดไปทางว่าเออจะซื้อ coin เท่าไหร่ ทางขวามีโค้ดให้กรอกอยู่ตามนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่างกดได้เลยนะครับ จัดไป
อ่าเรามาถึงร้านอุปกรณ์กันบ้าง นี่คือฉลามช็อปร้านที่เปิดมากว่า สิบ ปี ขายทั้งอุปกรณ์ พี สี่ พี ห้า Xbox สามหกศูนย์ Xbox One จะเล่น พี ซี เล่น PlayStation ถ้าหากว่าจอยพัง จอยเสีย หรืออยากได้อุปกรณ์เสริม ติดต่อไปเลยครับ ฉลามช็อปนะครับ ทุกคนลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม อ่าสวัสดีคนดูจาก YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้พบผมซีลอตแล้วก็ FIFA 23 วันนี้วันที่ สองพฤศจิกาเอ้ยสองธันวาแล้วนะ เวลาตีหนึ่งเรียกว่าสุดยอดมากนะครับ วันนี้อัปเดตเยอะเลย ก็เป็น WC Story ที่ทุกคนเห็นภาพหลุดกันมาเนี่ย มาตามนัดเลยนะครับ แต่เดี๋ยวไปดูกันว่าตัวไหนอัพเท้า อัพ skill move status เป็นยังไง แล้วมีอะไรแจกบ้าง ทางขวาหน้าจอทุกคนจะเห็นแล้วนะ มีฟันไดเบลบูโน่มาโชว์บนหน้าแรกนะครับ แล้วก็ไอคอน WC Hero เอ้ย WC Icon ชุดใหม่นำทีมมาโดยเอโต้คาซิยาสแล้วก็บักโจไอโต้นี่เท้าห้านั่นเลยครับ ก็มีทิโมธีเวอาร์แจกฟรีนะ ลูกชายของจอร์จเวอาร์นะ ตำนาน เอ ซี มิลานนะครับ เอ่อเอาเรื่องจากแปล quest ก่อนนะครับ ซึ่งมันสำคัญกับคนที่เพิ่งมาเล่นนะ เว อาร์ แจกฟรีแจกยังไงนะครับ ไปยิงนอกกรอบนะครับ ยิงไกลนั่นแหละ สี่ เกมด้วยความยาก semi-pro นะครับ ใครยิงก็ได้ เอ่อ assist ด้วยผู้เล่นจากอเมริกาความยาก semi-pro นะครับ หก ลูกนะครับ ยิง หก ลูกด้วยผู้เล่นที่มีทักษะการยิงหรือหน้าการ์ดยิง แปดสิบ บวกนะครับ ความยาก semi-pro เอ่อชนะ เจ็ด เกมด้วยผู้เล่นลีกเอิงอย่างน้อย สาม คนในทีมของคุณ ความยาก semi-pro รับไปเลยครับ ทิโมธีเวอาร์นะก็การ์ดนี้เนี่ยเอ่อมี WC Story Cup มาให้ด้วยนะสำหรับทำเพื่อล่าซองอะไรต่างๆนานานะครับทุกคนก็ไปทำได้ โดยอันเนี้ยจะใช้เอ่อผมขอปิดแชทของช่องแชทในเฟซผมก่อนแล้วกันนะครับ ใช้ WC ห้า คนเริ่มมานะครับ อย่างน้อยๆจาก สิบเอ็ด คน ประเทศห้ามเกิน สาม แค่นั้นนะครับ เล่นในโหมดนี้ให้มันชนะ ก็รับไปเลยซองต่างๆนะครับ เนี่ย สอง win ไปจนถึง สิบ win รับซอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ อะไรอย่างเงี้ย mega pack ด้วยนะครับ ก็ จัดไปนะ จัดไปนะครับ ไม่มีแค่นี้ครับ นอกจากก่อนหน้านี้จะเรารอดูพลังพลังนักเตะทั้งทั้งหมดทั้งเนี่ยยังมี Showdown มาอีก Showdown คืออะไรย้ำอีกครั้งนะครับ ผมอธิบายไว้แต่ว่ายังมีคนในคอมเมนต์ YouTube ถามผมกลับมาอยู่เลยนะฮะขนาดว่าถามในคลิปที่ผมอธิบายด้วย เพราะฉะนั้นผมอธิบายให้ฟังอีกที การ์ด Showdown คือการ์ดที่อัพพลังได้ ถ้าเสมอ มันจะบวกอย่างละหนึ่ง ถ้าชนะบวกสองไม่ชนะไม่บวกนะครับ โดยนำทีมมาโดยสตีเฟนเบิร์กไวแล้วก็แอรอนสันจากลีด โอ้ใบนี้เป็นมิดฟิลด์ที่วิ่งเร็วมากนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูค่าทำให้คร่าวๆแล้วไม่ต้องดูหรอก เพราะว่าเดี๋ยวมันมีบอกใน FUTBIN อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเทียบ stat ใน FUTBIN อีกที แต่ให้ดูคร่าวๆเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าวิ่งเร็วมากวิ่ง เก้าสิบสาม อึด เก้าสิบเจ็ด แล้วความคล่องระดับ เก้าสิบแปด เก้าสิบหก ทั้ง balance ทั้ง agility โอ้โห เร็วสุดในกองกลางแล้วมั้ง พลัง defense ไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับ หกสิบห้า เนี่ยใส่ Shadow ไม่ต้องใส่ Shadow สิ ใส่ในส่วนของ Sentinel หรือว่าจะใส่ในส่วนของเอ่อ Gladiator เพิ่มยิงกับรับก็ยังได้มันเร็วมากแล้วนะครับ ส่วนเบิร์กไวเนี่ย ก็ถ้าบอกเลยว่าถ้าบวกสองก็น่าจะดีเพราะเท้าสามแล้วเปลี่ยนได้หลายตำแหน่งทั้งซ้ายทั้งขวานะลีกอาจจะลิงก์ยากนิดนึงแต่ว่า stat มันก็จะดูดีมากๆนั่นแหละนะถ้าหากว่า อัพแล้วทั้งคู่เลยนะครับ ราคาไม่น่าแพงด้วยนะนี่ครับผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวมันต้องเด้งขึ้นมานะแล้วเราจะมาแปลให้ฟังนะอันนี้ อี เอ เป็นคนเขียนนะครับเขาบอกว่า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ World Cup Story นะหรือการ์ดบอลโลก Story ของนักเตะนั่นเองนะครับ โดย เขาเนี่ยจะ เรียกว่านำ story ดีๆ แล้วก็รวมถึงไฮไลท์ส่วนตัวและ moment ในตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันในทัวร์นาเมนต์นี้มาพูดถึงนะครับ โดยน็อกเอาท์กลับมาอีกครั้งหนึ่งใน Showdown รอบ สิบหก ทีมก็เดี๋ยวจะมีมาให้เรื่อยๆนะครับ รวมถึง World Cup Icon ทีม สอง ก็มาแล้ว และแน่นอนว่ามี เอส บี ซี มีการ์ดเอ่อมี moment นะครับ มี Objective มาให้ทำเรื่อยๆนะครับ moment ก็ เข้าไปใน moment ก็จะมี quest ใหม่ๆมานะครับ โดยนักเตะเหล่านี้เราถึงเวลาแล้วจนสมควรที่เราจะไปดูพลังกันนะว่า มันแจ่มแค่ไหนแล้วมีใครมาอีกบ้างนะครับ ก็ผมเข้า FUTBIN รอไว้อยู่แล้ว นี่ขึ้นมาบนหน้าจอแล้วนะ นี่คือ New Player นะครับ ซึ่งขนกันมาหมดเลยตั้งแต่บักโจ คาซิยาส เอโต้ เอ่อ เฮนริก ลาสันใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่นี่มันโรเบโต คาร์ลอส ลาเบิร์กไวอลอนสัน เชฟเชงโก้บลอง แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ เม็กซิโกลืมชื่อนะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเออร์นันเดสนะ ส่วนไอ้พวกโอ้ยไอ้พวกการ์ด WC Story เนี่ย ผมก็เดี๋ยวดูไปทีละขั้นนะครับ ดูทีละอย่าง มาดูบักโจ้ก่อน บักโจ้นี่ไม่รู้การ์ดบักอะไรทำไมมันเรียงกันมาเต็มขนาดนี้นะบักโจ้นี่ work rate mid skill ห้าเหมือนเดิมนะ ความอึดก็ไม่ค่อยดีมาก น่าจะไม่แพงมากนะ เดี๋ยวก็น่าจะราคาลงอีกใส่ Hunter โอเคนะครับ มี skill ปั่น มี playmaker ไม่ได้ต่างจากการ์ดบักไปหมดเลยนะ ตอนนี้จะโชว์ให้ดูก็โชว์ไม่ได้นะครับ ก็นั่นแหละ บักโจก็เล่นเป็นหน้าต่ำได้แต่ความอึดเป็นปัญหาของเขาอยู่เหมือนกันนะครับ อีเกคาซิยาสอันนี้ผมไม่รู้จะเทียบอะไรให้ดูนะเพราะว่าโกเนี่ยมันก็บอกอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับ คาซิยาสก็ไม่ค่อยนิยมอยู่แล้วซามูเอลเอโต้ตัวนี้น่าสนใจตรงเอโต้ตัวเดิมๆเนี่ยก็เก่งอยู่แล้วนะแล้วเนี่ยเอโต้เท้าห้านะครับ เอโต้เท้าห้าพอเราลองใส่เคมีเข้าไปดูเนี่ย ใส่เป็นฮอกเข้าไปเนี่ย วิ่งเต็มยิงเต็มยิงแรงยิงแล้วความอึดความแข็งนี่สูงด้วยนะครับที่สำคัญ work rate เดียวกับเป้กับโดนะครับ skill ยิงมีครบแล้วเท้าห้าเนี่ยทุกคนราคาสี่ล้านยังไม่มีขายเดี๋ยวคงก็มีแหละแต่ว่า แพงแน่ๆนะครับแล้วมาดูนี่ต่อคาร์ลอสปกติไม่เคยอัพเท้านะโรเบโตคาร์ลอสนี่เท้าสองมาตลอด แต่เนี่ย เท้าสามแล้วนะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถใช้งานได้เอ่อ ง่ายขึ้นนะครับได้ง่ายขึ้น เรียกว่าเอ่อ คาร์ลอสที่เท้าสามผมก็ยังนึกไม่ออกแบ็คส่วนใหญ่เท้าสามนี่ถือว่าเยอะแล้วอ่ะใช่ไหมแบ็คมันไม่ได้จำเป็นต้องซีเรียสมาก แล้วนี่คือโรเบโตคาร์ลอสอ่ะที่แบบว่า stat ยิงก็ดี stat อะไรก็ดีไปหมดโอ้โหใส่สมอเข้าไป strength ทะลุเก้าสิบ พลังเกมรับก็ดี ยิงก็ไม่ขี้เหร่เนี่ยยิงขับยิงเท้าหนักเก้าหกอย่างเงี้ยฟรีคิกเก้าหกแอบส่องไกลนี่ ได้แน่ๆนะครับ แหมแล้ว power shot ภาคนี้มันมาด้วยนะคาร์ลอสน่ายิงแรงมาก เบิร์กไวราคามาแล้วอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับก็ ตอนนี้ถ้าผมใส่คงใส่ hunter แหละเพราะว่ามันยังไม่คมมากเท่าที่ควรนะแล้วก็ความเร็วมันก็ยัง boost ได้เยอะอยู่แต่ถ้ามันอัพเนี่ย อาจจะเปลี่ยนใจไปอัพใส่ฮอกแทนนะเอา strength ก็ได้นะครับ แอรอนสัน ห้าหมื่นหกพัน แพงกว่าหน่อยๆเพราะว่าโอ้โหผมว่า เรียกว่าไงดีอ่ะพลังมัน มันเร็วมากเลยนะสำหรับกองกลางเนี่ยผมผมเคยคิดไว้ว่าผมอยากใส่กาเดียเตอร์เพราะว่า พลังเกมรับก็ดีพลังยิงก็จะได้เก้าสี่เลยแล้วก็อึดอยู่แล้วนะแต่ถ้าจะห่วงเรื่องรับมากๆจริงๆ Sentinel อาจจะดีกว่าเพราะว่ามันได้ strength ด้วยใช่ไหม ที่เหลือก็ดูดีหมดเลยอ่ะนะใส่สมอก็ได้นะถ้าเอา strength เพราะว่าวิ่งมันลงล็อกพอดีที่เก้าเจ็ดเลยโอ้โห เอ่อในราคานี้ผมไม่มีกลางแบบเร็วเจ๋งทำเกมได้ขนาดนี้แล้วนะอาจจะเสียเรื่องเท้าสามกับความนิ่มนี่แหละมาต่อที่เชฟเชนโก้ก็เท้าสี่ skill สี่เนาะ ก็ราคาแป๊บเดียวสตาร์ทราคาแสนกว่าเลยคือไม่ค่อยนิยมอยู่แล้วนะความอึดไม่ดีแข็งก็ไม่มาก ความเร็วก็ยังไม่ลงตัวเลี้ยงก็ยังไม่ดีมากนะครับ มาต่อที่บลอง บลองนี่ วิ่งแปดสิบ ก็ราคามันก็ไม่แพงมากภาคนี้ไอคอนมันลิงก์ไม่ง่ายแล้วเอ่อ shadow มันไม่ได้บวกวิ่งสิบ สิบเหมือนแต่ก่อนแล้วด้วยนะครับพอแปดสิบมันก็เลยอาจจะมองว่าระยะยาวก็อาจจะน้อยนิดนึงแต่ เอ ไอ ดีนะบองสูงด้วย เออร์นันเดสนะครับอันนี้เนี่ยเท้าสี่ก็ถือว่าดีที่แบบอัพเท้ามาไม่งั้นราคาคงถูกกว่านี้แน่ใส่ฮอกเข้าไปก็ดูลงตัวดีนะเร็วแล้วก็ มีพลังยิงไซก้อยด้วยนะครับถ้าพอเล่นได้ไหมพอเล่นได้ละเพราะมันเท้าสี่นะครับแต่ มาดูวันนี้กันดีกว่า WC Story ที่มาใหม่นะครับ มีอัลเชอรี่มีวิสเซลเมเยอร์ ซิมงเคลีย อาราอูอาบิโอนสปอนเซ่เดวี่ริชาลิสัน นะครับ ริชาลิสันดีลอยซาเน่เอดิสันคาวานี่แดเนียลอเวส มาคัสแรดฟอร์ดทิโมธีเวอาร์เมื่อกี้แจกฟรีไปให้ฟังไปแล้วอาร์เซนซิโอบูโน่ฟันเดสเกเรตเบลและก็เวอร์จิลฟันได นี่มันกี่คนไม่รู้นะนักเตะวันนี้อัพเยอะมากนะครับ มีนักเตะเข้ามาเยอะมากมาดูคนแรกครับซาเลอัลเชลี่นะครับใบนี้แหม่ เท้าสี่แต่มัน มันน่าจะลิงก์ยากอยู่ลีกซาอุนะใส่ฮันเตอร์อย่างเดียวนะครับ แอ็กเซลวิเซลตกรอบไปแล้วนะครับสำหรับเบลเยียมตอนนี้ก็ เท้าสี่ work rate เป็น low mid เลยวิ่งน้อยมากๆความอึดก็พอได้แหละถ้าจะเอาไปเล่นกองกลางตัวรับเนี่ยผมว่าก็พอได้นะพอได้เพราะ stat เกมรับเขาดูดีมากเท้าก็ดีแต่ผมว่า work rate แอบไม่ถูกใจไปนิดนึงแล้วก็ไม่อึดเท่าไหร่ เมเยอร์นะครับอันนี้ก็ติดการ์ดดำมาแล้วรอบนึงด้วยอยู่ลีกเอิงใช่ไหมเป็นของโครเอเชีย stat กองกลางที่หลุดมาตอนตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเสียเรื่องพลังเกมรับแล้วก็ความอึดเนาะ ก็อาจจะไม่นิยมเท่าไหร่ เซมอนเคลอร์นะครับเท้าสามอยู่เอซีมิลานตัวนี้ก็แม่ วิ่งเหมือนเอกักกักที่ราวๆแปดสิบนะเขาว่าบวก boost มาแบบมั่วๆเห็นไหม boost มาเยอะๆเลยแต่ว่า boost เนี่ยก็แอบให้มันอยู่แค่แปดสิบอะไม่ได้แบบพยายาม boost ให้มันเกินไปกว่านั้นนะครับ แอนเดรียน ลาบิโอนะครับใบนี้ work rate mid mid จริงแต่ โอ้ stat ผมว่าดีมากเลยนะครับ หนึ่งคือทุกคนดูส่วนสูงของเขา ส่วนสูงเนี่ยหกฟุตสี่เห็นไหม ส่วนสูงหกฟุตสี่ อันนี้ผมเพิ่งเปิดแชทขึ้นมานะเผื่อเอาไว้บันทึกว่าใครเม้นอะไรมาผมยังไม่ได้อ่านเม้นเลยนะครับ นะก็รอมาอัดคลิปแป๊บหนึ่งนะสำหรับใครที่เม้นมาใน Facebook Live นะครับรอผมแป๊บหนึ่ง เอ่อโทเค็นมีห้าสิบใบแหละแต่ว่ามันหลุดเข้ามาหกสิบแล้วเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะปล่อยมากี่ใบนะทุกคน อันนี้ stat เนี่ย บวกมาอย่างละสามละสี่แต่ว่าโหด้วยส่วนสูงเขาแล้ว strength แบบเนี้ย แล้ววิ่งเนี่ยมัน boost เยอะ วิ่งอ่ะมันเป็นแปดสามเลย จากเจ็ดแปดแล้วตัวนี้มันวิ่งมันมันบวกวิ่งขนาดนี้ผมว่ามันโหดนะ เอาจริงเท้าสามนี่แหละอาจจะเป็นจุดอ่อนนะครับการ์ด WC Story อัพไม่ได้นะเพราะเมื่อกี้ผมอ่านแล้วมันไม่มีเอ่อคำอธิบายอะไรที่ว่ามันจะอัพได้นะตัวนี้มันแต่มันพลังมันโหดมากเลยนะ สูงเก้งก้างดีด้วยนะครับ มาดูเดวี่กันต่อเดวี่นี่ปรับเป็นแบ็คได้นะไม่ต้องตกใจนะเห็นเป็นปีกแต่ว่าเป็นปีกได้เป็นแบ็คก็ได้นะ ตั้งแต่ที่บวกมาเนี่ยดีตรงมันบวกยิงมหาศาลงานสร้างเลยพลังเกมรับก็ยังบวกอยู่นะครับความอึดเอยความคล่องอะไรเอย เท้าสี่ skill สี่ด้วยผมว่า work rate มัน high low มันเหมาะปีกแหละแต่ผมมาเล่นแบ็คแบบวิงแบ็คจ๋าได้ นะด้วยความเร็วขนาดเก้าหกอย่างนี้ใช่ไหม เออ มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมไม่มีปัญหาอยู่แล้วใส่ Sentinel ก็สวยๆใช่ไหมเออแม่เปลี่ยนเป็นแบ็คหน้าการ์ดก็เข้ากับบอลโลกดีนะมีลายแบบจุดๆลิชาลิสันเพิ่งจะอัพมานี่การ์ดฟรีเนี่ยเพิ่งจะอัพมามาใบนี้เท้าสี่ skill สี่เอ้ย skill ห้านะเอ้ยเท้าห้า skill สี่ลิชาลิสันนี่ยิงมันเท้าดีจริงๆมีลูกที่สองนัดหนึ่งเนี่ยจำไม่ได้เจอใครลืมนะ <coughs> แต่ว่ายิงกระดกบอลขึ้นแล้วตวัดอย่างกับตะกร้อนะครับสวยมากแล้วบราซิลก็ลิงง่ายแล้วแถมอยู่สเปอร์ด้วยนะครับพลังเนี่ยมันบวกจากตัว One to Watch มาไม่เยอะหรอกนะบวกมานิดๆหน่อยๆแต่ว่าแม่ใส่ Hunter ไปนี่น่าจี๊ดมากแล้วนะ work rate อะไรก็ดีผมว่าน่าจะเป็นกองหน้ายอดนิยมหนึ่งตัวในพรีเมียร์ลีกแหละลีรอยซาเน่ซาเน่เท้าสามอ่ะอย่างน้อยยังมีใจเพิ่มเท้าให้หนึ่งนะครับตอนแรกเท้าสองก็เล่นกันค่อนข้างยากโอเคซาเน่ก็ stat ซาเน่มันการ์ดค่อนข้างเยอะอ่ะตอนนี้มันมีดำมาแล้วด้วยใช่ไหมก็ boost มาอืมผมว่ามันก็ยังไม่ค่อยน่าใช้มากเพราะมันยังไม่อึดมากแต่ว่าถ้าเล่นกันดีๆผมว่ายังใส่ Hunter ได้นะเพราะว่าจะได้เพิ่มยิ่งวิงยิงเยอะๆหน่อยแต่ตัวมันก็ไม่แข็งมากอ่ะถ้าเอาจริงๆอึดกับแข็งก็เป็นจุดอ่อนแหละเรื่องร่างกายแต่เล่นได้นะครับ work rate ผมก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะซาเน่แต่พลังก็พยายาม boost เท้ามาให้แล้วมาดูกันต่อคาวานี่คาวานี่เนี่ยเอ่อไม่รู้จะอัพทีมให้อยู่บนเอ่อลาลิก้าหรือเปล่าแต่ status มาแบบนี้มันลิงก์ยากไงตอนนี้มันลิงก์ยากถ้าให้ลิงก์แค่อุรุกวัยใช่ไหมก็อุรุกวัยตกรอบไปแล้วนะณเวลาที่ผมปล่อยคลิปนี้ไปนะครับอุรุกวัยตกรอบเป็นที่เรียบร้อยเจอเกาหลียิงนะครับโปรตุเกสได้นาทีท้ายๆคาวานี่ถามว่ายังเล่นได้ไหมผมว่ามันก็ยังเป็นกองหน้าที่ดูโหดอยู่เหมือนกันนะถ้าลิงก์ไม่ยากเป็นกองหน้าสายวิ่งเยอะแต่ความอึดเขาน้อยไปนิดนึงปกติคาวานี่จะได้เรื่องความอึดด้วยแต่จุดเจ็ดห้า work rate high high หมดเร็วแน่ๆนะครับเหมือนกันดานิเอล อาเวสนะครับอันนี้ก็ลิงก์ยากนะลิงก์ยากแต่เท้าสาม skill สี่ก็คงไม่โหดเท่ากับวันอาเวสภาคที่แล้วนะอาเวสเนี่ย stat boost มาเยอะจริงแต่แบบมันลิงก์ยากแบบนี้ทุกคนจะใช้กันหรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่แน่จะมีคนเป็นแฟนคลับอยากใช้นะเพราะว่า boost ความอึดมาเป็นเก้าเอ็ดเนี่ยแล้วก็ status อย่างอื่นก็ boost มาน่าสนใจอยู่ความเร็วอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาเลยใส่ Shadow เป็นแบ็คหนึ่งในไม่กี่คนที่เป็นแบ็ค explosive ด้วยนะเป็นแบ็คสายเลี้ยงคล่องเลี้ยงวิ่งเร็วออกตัว speed ต้นดีนะก็น่าใช้อยู่ถ้าใครเป็นแฟนคลับของเขานะครับลาแต่ลิงก์ได้หรือเปล่าแล้วมาคัตแรดฟอร์ดเท้าสี่อ่าอันนี้รอดูอยู่แล้วนานแล้วว่า จะอัพเท้าหรือเปล่า เพราะว่าแรดฟอร์ดเนี่ยในอดีตเขาเคยเท้าสี่แล้วมันนิยมมากๆ อันนี้เพิ่งจะอัพมานะครับ เพิ่งจะอัพมา ก็ boost มาจากตัว Player of the Month ผมก็ใช้เขาเยอะอยู่เหมือนกันนะหลายร้อยนัดนะครับ boost มาเนี่ย ความอึดเป็น แปดสอง แล้วนะ ความแข็งเอยอะไรเอยเท้าเนี่ยสำคัญมากนะครับ แล้ว status ก็เรียกว่าแรดฟอร์ดเนี่ยมันออกตัวช้านะ มันวิ่งแหว่งนิดนึง แต่ไม่เป็นไรหรอก เราก็แก้ไขด้วยการใส่ Hunter ไปนะครับ กลายเป็นวิ่ง เก้าสิบแปด ยิงนี่ถือว่าเอาตรงๆคือคมมากละนะ คมมากแล้วเป็นคนเท้าหนักด้วยนะ พอเท้าสี่ work rate ก็อาจจะไม่ อาจจะเสียทาง work rate นิดหน่อยอะภาคนี้ แล้วก็ compose น้อย แต่ อ่า ร่างกายมันดีนะครับ แล้วก็เนี่ยสมดุลดี แข็ง อัพเท้ามาก็ถือว่าน่าใช้อยู่นะครับ น่าใช้อยู่ ทิโมธีเวอาร์ตัวนี้เท้าสามเองเหรอ work rate ก็ดี แต่ว่ามันก็อยู่ลีกเอิงแล้วมันของฟรีอะ ทุกคนอย่าไปคิดอะไรมากนะครับ ก็ใส่ Hunter ให้วิ่งเต็มๆไปเหมือนกันนะ ภาคนี้วิ่งกันอีกแล้วนะครับ อาเซนซิโอ อืม อาเซนซิโอ เท้าสี่ skill สี่ โอเค ปรับได้ทั้งปีกทั้งกองหน้าใช่ไหม มีสกิลไม่มี skill ยิงนะครับ boost มาน่าสนใจเนี่ย เห็นไหม บวกความอึดมาเป็น แปดสิบห้า ความเร็วก็ถือว่าสูงมากแล้วนี่ เอาจริงๆ อาเซนซิโอใช้งานได้นะครับ เนี่ย ถ้าแบบนี้ใช้งานได้แน่ก็เหมือนเดิมครับ แต่ Hunter ไปวิ่งเต็มเท้าหนักเหมือนกัน อาเซนซิโอ ยิงได้สมดุลดีอึด ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อัพมาใช้งานได้ บูโน่เท้าสี่ โอเค ถ้างั้นก็ราคาไม่น่าถูกแล้วครับ ถ้าบูโน่อัพเท้าสี่ เพราะว่าผมเคยใช้ในฟีฟ่าไม่แน่ใจว่า ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด นะ บูโน่เนี่ย เอ่อ บูโน่เนี่ยผมชอบมาก มีภาคหนึ่งที่เป็นผมใช้ Team of the Year แล้วผมเดินเปิดได้ untrade ผมชอบสุดจัดเลยนะครับ ก็ อ่า status บูโน่เนี่ยมัน มันอึดมากๆ แล้วมันก็พลังเกมรับเนี่ยมันน้อยอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาเล่นจริงเนี่ย มันนวดกองกลางมันมาก แต่คราวนี้ประเด็นหลักชอบวิ่งช้า แล้วก็ชอบเท้าไม่ดี แต่ว่าภาคนี้เริ่มมาละ อัพเท้ามาดู trait บูโน่ดิเกือบหลุดหน้าจอนะครับ มีทั้งยิงทั้งจ่ายทั้งจ่ายไขว้ทั้งไม่เจ็บ โดนเสียบก็ไม่เจ็บ work rate ก็ดีเท้าสี่ skill สี่ ผมก็คงใส่ Shadow เหมือนเดิมนะครับ กองกลางได้สักเก้าสิบแล้ว แต่ก็น่าจะไม่รู้ว่าราคาจะเท่าไหร่นะครับ พลังเกมรับก็แอบน้อยๆนะ น้อยๆ แต่ถ้าเล่นกลางสามผมว่านี่ห้องเครื่องดีๆนี่เอง แล้วยิงไกลได้ด้วยนะครับ ฟอร์มกำลังดีด้วยแบบนี้ แบบว่ายิงของเดียวสองประตูใช่ไหม ก็สมควรติดการ์ดแหละนะครับ มาดูโปรเบลต่อ โปรเบลดีเท้าสามนะครับ skill เหมือนกันนี่ก็เป็นราชา trade trade เยอะนะครับ ความอึดจาก ห้าแปด boost ให้ไปเต็มๆเลย ยี่สิบห้า กลายเป็น แปดห้าหม่งได้ stat ยิงอะไรก็โอเคนะ ใส่ hunter ก็น่าจะไปวัดไปวาได้ละนะสำหรับเกเรตเบล แต่ hunter ก็น่าจะเร็วแล้วก็นี่แต่คำถามคือทุกคนลิงก์ไหวเปล่าไม่รู้นะ work rate ก็เล่นยากนะครับ ทุกคนจะลิงก์ไหวหรือเปล่านะเพราะว่ามันโหมันทีมชาติละหนึ่งแล้วก็ลีกเป็นเมเจอร์ลีกอาจจะต้องพึ่งโค้ชหนึ่งแล้วก็ฮีโร่เมเจอร์ลีกคนหนึ่งก็น่าจะให้เบลลงได้นะครับนะก็มีแลนดอนโดโนแวนมีเดมซี่เดี๋ยวในอนาคตน่าจะมีมาอีกนะครับสำหรับเมเจอร์ลีกเดี๋ยวรอดูว่ายังการ์ดใบนี้จะได้ใช้งานกันหรือเปล่า และคนที่รอคอยมาแล้วนะครับ ใบนี้เดี๋ยวขอ refresh ทีหนึ่งอยากได้ที่สุดนะครับ ราคาล้านหนึ่งไม่มีขายเห็นไหมล้านหนึ่งไม่มีขาย เอ่อโอเคฟันไดเนี่ยวิ่งเนี่ยมันแหว่งในส่วนของออกตัวใช่ไหมครับ วิ่งมันแหว่งแต่ผมใช้การ์ดทองเนี่ยน่าจะเกือบพันเกมแล้วโอ้โหชอบมากนะครับ <laughs> ใช้การ์ดทองมานานมาก ก็ status เนี่ย <clears throat> ทางเกมรับพลังจ่ายพลังอึดอะไรเนี่ยบวกไม่ได้เยอะหรอกนะครับบวกไม่ได้เยอะเลย เพราะมันบวกมานิดเดียว แต่มันวิ่งเนี่ยมันบวกออกตัวเนี่ยสามนะครับ แล้วก็ status ปกติผมใส่ Shadow การ์ดทองเนี่ยมันก็เอ่อมันก็ไม่ได้ ผมรู้สึกว่าวิ่งเอาจริงๆสามมันก็ยังน้อยเพราะมันเก้าเก้าเท่ากันหมดใช่ไหมแต่มันจะมีนิดๆหน่อยๆเรื่องความอึดเรื่อง strength เรื่องจ่ายบอลสั้นเห็นไหมแปะเรื่องเอ่อจับบอลแรก ball control มันก็คงแพงนั่นแหละ ถ้างบน้อยเนี่ยก็ยังคิดว่ายังใช้การ์ดทองได้อยู่นะครับยังคิดว่ายังใช้การ์ดทองได้อยู่ พลังในส่วนของพลังเกมรับเอย strength เอยมันไม่ต่างอะไรเงี้ยมันไม่ต่างหรอก ออกออกตัวต่างกันข้างในสาม sprint เต็มเท่ากัน เอาจริงๆมันมันก็คงจะไม่เห็นผลขนาดนั้นนะ เดี๋ยวรอดูอีกทีว่ามันจะราคาวันอาทิตย์เท่าไหร่ แต่เอาจริงๆมันไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นหรอก แต่ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้มากๆนะครับ อยากได้มากๆแหมก็นี่แหละนะครับสำหรับอัปเดตวันนี้ใน YouTube นะ เดี๋ยวผมไปตอบเม้นต์ในไลฟ์ก่อนเนี่ย เม้นต์กันมาผมยังไม่ได้อ่านเลยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะสำหรับ YouTube มีอะไรก็สงสัยก็เม้นต์ถามไปได้เลยนะครับ